จากการอนุมัติน้ำดื่มบรรจุขวดสำเร็จรูปสำหรับผู้ป่วยสามัญ เฉพาะกรณีที่ภูมิต้านทานต่ำจำเป็นต้องอยู่ห้องแยก และผู้ป่วยที่มีการแพร่กระจายเชื้อโดยการสัมผัส และการแพร่กระจายเชื้อจากฝอยละออง ทีมผู้บริหารของโรงพยาบาล อนุมัติให้เบิกน้ำบรรจุขวดให้กับผู้ป่วยเหล่านี้เป็นจำนวน สาม ขวดต่อวัน การบันทึกจำนวนน้ำเข้าและออกของผู้ป่วยมีผลต่อแผนการรักษาของผู้ป่วยอายุรกรรมเป็นอย่างยิ่ง เพื่อการทำงานที่สะดวกรวดเร็ว และเกิดความแม่นยำ ตึก ยี่สิบสอง ดี จึงคิดค้นนวัตกรรมการนำเศษกระดาษเหลือใช้ มาดัดแปลงเป็นไม้บรรทัดสำหรับการวัดปริมาณน้ำที่ผู้ป่วยดื่ม จากขวดน้ำดื่มสำเร็จรูปดังกล่าว
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะดูเรื่องการทำ I O นะคะ intake นะคะ ในในรายที่ผู้ป่วยทานน้ำด้วยด้วยขวดนะคะ อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราต้องแยกไม่ให้ใช้เหยือกไม่ให้ใช้แก้ว แล้วก็จะใช้นวัตกรรม อ่าทำเป็นแบบไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีสเกลบอกปริมาณ แล้วเวลาเราทำ I O ก็จะเป็นทำวันละเวรอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็เอามาเทียบกัน เทียบตั้งแต่ฐานขึ้นข้างบนนะคะ เราก็จะดูปริมาณที่ที่ที่ผู้ป่วยทานไปในแต่ละมื้อค่ะ I O เราทำทุก แปด ชั่วโมงอยู่แล้ว เราก็จะเห็นแล้วก็จะใช้ปากกาเมจิก mark ไว้ค่ะ แล้วก็จะดูไม้บรรทัดนี้เป็นตัวเลขบอกค่ะ แล้วก็ mark ไว้ว่ากินกินกินเท่าไหร่ แล้วก็เขียนชอช้างไว้ก็คือเวรเช้าค่ะ แล้วเวรต่อมาเขาก็จะรู้แล้วว่าเวรเช้าถึงตรงนี้เขาก็จะมาทำต่อทำต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหมดขวดเราก็จะทิ้งไปค่ะ ลดประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ถ้าเราจะใช้พลาสเตอร์ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งมันก็ยิ่งสิ้นเปลืองค่ะ
โอเค
ขอบคุณที่ อ่า สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ตรงนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เราก็จะใช้ไอ้ปากกาเมจิกอะค่ะ mark ไว้ เขียนว่าชอช้างค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จแล้วก็มาทำ I O อีกทีนึงก็สามทุ่มครึ่ง สมมุติว่าเวลานี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ น้ำในเวลานี้ก็จะเหลือที่สามร้อยนะคะ สามร้อย จากสี่ สี่ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ ลบสามร้อยได้เท่าไหร่ก็จะเป็นจำนวนน้ำที่ที่ intake เข้าไปในเวรบ่ายค่ะ แล้วเราก็จะ mark ไว้ตรงสามร้อยให้เวรดึกมาทำต่อ
เขียนเป็นบอใบไม้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเช้าบ่ายดึกค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่เราเลือกใช้วัสดุแบบนี้ก็จะได้เป็นวัสดุที่ไม่สิ้นเปลืองค่ะ แล้วก็จะได้
ใช้ซ้ำได้
ใช้ซ้ำได้ลดค่าใช้จ่ายด้วย